บ้านไผ่มีต้นนะเจ้า บ้านใครมีต้นนะคะ แนะนำว่าให้ลองตำกินดูนะคะ รสชาติเขาจะเหมือนเรากินตำมะยมใส่กล้วยค่ะ แบบนั้นเลยกำสุดท้ายกำสุดท้ายสดน้ำ ส่วนผสมนะเจ้าก็จะมีเนาะ อันนี้ก็คือแอปพริคอตนะคะ แอปพริคอตเนาะเขียว แล้วก็มีพริกแห้ง พริกขี้หนูนะเจ้า กะปิเนาะน้ำตาล อันนี้เป็นน้ำตาลนั่นแบบ น้ำตาลปี๊บเนาะกุ้งแห้ง น้ำตาลทรายแดงเนาะ ที่ขาดบ่ได้เลยก็คือปลาร้าอันนี้ปลาร้าทำเองนะเจ้าปลาร้าหมักเอง แล้วก็มีน้ำตาเอ้ยน้ำปลาเนาะน้ำปลาเป็นเจอี้นะเจ้าน้ำปลาเพะ น้ำปลาไผจะใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้นะเจ้าแต่ เครื่องมีเตะเอีย บางครั้งมาดามดอยจะใส่ไอ้แคบหมูไปด้วยนะเจ้าใส่แคบหมูไปด้วยนะคะก็จะมีความอร่อยนัวไปอีกแบบนึงนะคะ อันนี้เรามาดูกันว่ามันจะตำยังไงนะคะแล้วตำออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะตำให้ดูค่ะ อันนี้เนาะมาดามดอยก็จะหั่นเขานะคะ เพื่อที่จะ เอาแต่เนื้อไปตำนะคะไม่เอา บ่เอาแก่นมันเนาะเจ้าบ่เอาเม็ดมันเนาะก็จะ ถ้าใครสะดวกนะคะอย่างนี้ ระวังมีดบาดมือนะนี่นะ โอ้ยลมแหงวันนี้อยากจะมาเอาดอลมก็แห้งแหง นี่ลมแรงนะคะ นะคะ เนื้อเขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ใส่พริกสดนะคะใครมีพริกสดก็ใส่แต่พริกสดใครมีพริกแต่พริกแห้งก็ใส่พริกแห้งก็ได้นะคะอันนี้ต้อง แกะเขาดูนะคะ บางทีพริกแห้งอันนี้เสียไปแล้ว ข้างในอ่ะมันจะเป็นเชื้อราเนาะอันนี้โอเค ใครชอบอะไรก็ใส่ไปนะคะแล้วก็ ใส่กุ้งแห้ง ตำไปเลยทุกคน ลมแรงมากกว่านี้ น้ำตาลนะคะ แล้วก็ตำเลยนะคะ ตำพอพริก บุบๆเนาะ แล้วก็ ใส่ แอปริคอตไปค่ะ อันนี้แหละค่ะเราจะทำการ ตำแบบใช้แรงเนาะตำเน้นๆนะคะ ใส่ไป ใส่น้ำตาล กะปิลงไปนะคะ ก็ เปิด พระอบ ปลาร้า ใส่สัก3 ตอน 4 ตอนพอ น้ำไปสัก2 ช้อนเดี๋ยวจะเค็มไป ก็ทำกัน นี่นะคะ ตำ อะไรนะ ตำแอปริคอตนะคะตำแอปริคอตดิบเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครมี แคบหมูนะคะ จะใส่แคบหมูด้วยนะคะ ก็อร่อยมากเลยนะคะ นี่ ปลาร้านะคะ จะใส่น้ำปลาร้าก็ได้ อันนี้ปลาร้ามาดามดอยทำเองนะคะ นี่ ปลาร้าจากปลาทะเลเนาะ เดี๋ยวไปกินกันเลยค่ะ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บลมก็แห้งเนาะ อยากกินบรรยากาศเอาดอ ลมแห้งขนาดเจ้าวันนี้ลมแห้ง ลำขนาด เหมาะ บ้านไผ่มีต้นนะเจ้า บ้านใครมีต้นนะคะ แนะนำว่าให้ลองตำกินดูนะคะ รสชาติเขาจะเหมือนเรากินตำมะยมใส่กล้วยค่ะ แบบนั้นเลย คือมันจะไม่เปรี้ยวมากนะคะ มันจะมีความฝาดของเปลือกเนาะ ยิ่งถ้า ได้ ลูกเล็กๆเนี่ยลมแรงมากเลยวันนี้ ยิ่งถ้าได้ลูกเล็กๆนะคะ มันจะฝาดมากกว่าเปรี้ยวนะคะ อันนี้นึงถือว่าลูกใหญ่แล้วนะคะ เหมาะ กำสุดท้ายกำสุดท้ายสดน้ำ เหมาะเหมาะขนาด จะใดก็ขอลาไปเต้าอี้ก่อนนะเจ้าเพราะว่าหมดแล้วแล้วตอนนี้จะไปกินน้ำนะเจ้า คือ ไม่ได้เผ็ดมากนะคะเผ็ดพอรับได้นะคะ ชีวิต มาดามดอยนะเจ้าชีวิตการอยู่เกาะ Corfu นะเจ้าอันอย่างที่มันดัดแปลงนะเจ้าทำได้มาดามดอยก็ทำนะเจ้า ลองผิดลองถูกนะเจ้า ทำแล้วถูกใจก็ ทำต่อไปถ้าทำแล้วไม่ถูกใจหรือไม่เป็นผลมันไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้นะคะก็เลิกทำนะคะไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะอย่างเช่น ตัวแอปริคอตดิบนี้นะคะมาดามดอยก็ทดลองเอาไปดองนะคะดองแล้วเนื้อมันก็แข็งนะคะ ถามว่าอร่อยไหมก็พอใช้ได้นะคะไม่เท่ากับลูก พรุนนะคะลูกพลัมนะคะสดที่เราไปดองนะคะลูกนี้ดองเนื้อมันจะแข็งนะคะแต่ก็พอกินได้ค่ะแล้วส่วนตัว สิ่งที่ชอบที่สุดนอกจากกินสุกแล้วนะคะก็มาตำนี่แหละค่ะตำนี่คือแบบสุดยอดแล้วค่ะ ใกล้เคียงกับตำมะยมใส่กล้วยมากๆค่ะยิ่งเราได้ลูกอ่อนๆใช่ไหมคะลูกอ่อนกว่านี้ใช่ไหมคะ โทษนะคะ มันก็จะมีความ เขาเรียกอะไรอะความฝาดของเปลือกมันนะคะมันก็ใกล้เคียงมากที่สุดนะคะ แอปริคอตจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะของคนไทยที่อยู่ไกลบ้านนะคะลองดูนะคะถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์นะคะกดแชร์ให้มาดามดอยด้วยนะคะขอ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะช่องเล็กๆช่องน้อยๆของมาดามดอยค่ะนานๆทีจะมาขอไลค์ขอแชร์นะคะขอFC เนาะ จะได้ก็ ลาไปต่ออีกกันเจ้าขอบคุณเจ้าบ๊ายบายเจ้า